การที่เราจะไปกู้เบี้ยดองเนี่ย พี่น้องจะเอาผ้าไปเสียกาติด หรือพาไปทำอะไรก็ตามแต่ นะตรงนั้นไม่ได้เกี่ยว แต่มันอยู่ที่ประเด็นว่า นะเราจะไปกู้เบี้ยดอกนี่ ได้หรือไม่เนี่ย ดังนั้นถ้าหากว่าเรามีความดอรูเราะห์มีความจำเป็นพี่น้อง ถ้ามีความดอรูเราะห์มีความจำเป็นนี่
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا حول أما بعد นะพี่น้อง ผมต่อไปข่าวๆแล้ว ลง รายละเอียดนิดหนึ่ง แต่ที่พี่น้องถามมาก็คือ มีผู้ชายคนหนึ่ง หมดแล้วเป็นหญิงก็เหมือนกัน ไปติดหนี้ติดหนี้คนอื่น นะผู้ชายคนติดหนี้เขาอยู่ นะแต่เขาไม่มีความสามารถจะ ที่ขายทรัพย์สินอัตก็ไม่ได้วันนั้นเลยนะนี่ ที่ถามว่า เขาจะไปกู้เบี้ยดองนี่มาจากขาติดนี่ได้ไหมล่ะพี่ นะไปกู้แต่ญาติคนนั้นญาติว่าเดียวก็เลยเบี้ยฉันนี่ พอไปที่คนนู้นว่าเอามาขอแล้วนะโรรน คนนู้นว่าอีสาวเพิ่งเอาไปว่าซื้อ ก็ลงตัดสินใจพี่น้อง ไปเทว่าก็ปล่อย ก็ให้กู้แต่ว่าก็เก็บดอก เก็บโบ จึงถามว่าอนุญาตให้เรากู้ได้ไหมพี่น้อง นี่เจตนารมณ์ดีนี่พี่น้องน่ากู้เพื่อที่จะมาเสียค่าติด นะจะถึงแล้วพี่น้องก็ติดต่อเราได้นะ ติดต่อเรา แต่ที่ถามว่าไปกู้ยืมตรงอื่นนี่มัน ไม่เคยที่จะหา สะดวก เลยก็ จีกู้ประเภทเทว่า เป็นเบียร์ดอก ได้ไหมอัน เพราะนั้นคำตอบของประเด็นนี้พี่น้อง การที่เราจะไปกู้เบี้ยดองเนี่ย พี่น้องจะเอาผ้าไปเสียกาติด หรือพาไปทำอะไรก็ตามแต่ นะตรงนั้นไม่ได้เกี่ยว แต่มันอยู่ที่ประเด็นว่า นะเราจะไปกู้เบี้ยดอกนี้ ได้หรือไม่เนี่ย ดังนั้นถ้าหากว่าเรามีความดอรูเราะห์มีความจำเป็นพี่น้อง ถ้ามีความดอรูเราะห์มีความจำเป็นนี้ อนุญาต นะให้กู้ได้ อนุญาตให้กู้ได้ ถ้ามีดอรูเราะห์นะพี่น้อง นะมีความจำเป็นถึงขั้นกับสูญเสียอะไร ชีวิตนะทรัพย์สิน นะเพราะถ้าว่าไม่ไปกู้เบี้ยดอกนี้มานี่ก็คือชีวิตของเรานั้นนะ คงจะมีอันตราย เนี่ย นั่นข้าในหลักการที่ว่าอัดดอรูเราะห์ตูบีฮุนมะซูเราะห์นะความจำเป็นดอรูเราะห์ตรงนี้ นะไปอนุญาต นะในสิ่งที่ ต้องห้าม อนุญาตในสิ่งที่ต้องห้าม ไอ้นี่ตามคนมั่วตามมัดเลียวนะพี่น้องตามจุมพูดเลียวนะ ไอ้ทัศนะคนโดยแอปเราไม่เดินเลยนะเดินในทางด้านที่ว่าจุมพูดตามคนมั่วตามมัดนี่ ก็คือเมื่อเรามีความจำเป็นมีความดอรูเราะห์ นะอนุญาตให้ กู้ได้ เบี้ยดอกนี่ แต่ว่านั้นเลยคำว่าดอรูเราะห์นี่ ตุกดดารูบิกดดาริฮาดอรูเราะห์ความจำเป็นที่ชะเราะวางเอาไว้ให้พี่น้องโทษกำหนดไว้นี้ไปตามลำดับความจำเป็น นะเช่นเหมือนกับเรา ไม่มีอาหารได้กินแหน่งๆที่ไปกินหมูเลยนี่พี่น้องอี ถ้าว่ามาม่าปลาดังข้าวกองเลยไม่เยอะ <laughs> กว่าที่จะถึงกันดอรูเราะห์ถึงกันเสียชีวิตนั้นยังมีไอ้อื่นมากมายเลยนะตรงนี้เราก็ต้องคำนึง นั่นก่อนที่จะไปยืมเบี้ยดอกไปกู้เงินดอกนี่ถามว่าไปเอาตรงอื่นได้หรือไม่ล่ะพี่น้อง ตรงนั้นเราก็ต้องคำนึงไปเลยนะ แต่ถ้าหมดแล้วหมดช่องทางแล้วไม่มีแล้วนอกจากว่าเบี้ยดอกนี้และอย่างเดียวถ้าไม่เช่นนั้นแล้วนี่เกิดมุดรัตไฟยันอันตรายต่อทรัพย์สินต่อชีวิตต่อร่างกายต่ออะไรก็แล้วแต่ ไอ้นี้ถือว่าฮารุสนะอนุญาตไอ้ นะกู้ยืมได้ แต่พอหลังจากเรากู้ยืมเบี้ยดอกมาแล้วเนี่ย ตรงนั้นไม่ฮารัมเลยพี่น้องนะถือว่าฮารุสแหละ แล้วก็ประเด็นที่สองถัดมาการที่เราจ่ายดอกเนี่ยให้เขานี่ ถือว่าฮารัมถือว่าบาป นะ อันคือกฎเดิมที่ ฮูกมเดิมที่ก็คือ การที่เราเสียดอกคืนที่ก็เรียกดอกเก็บดอกนั่นเนาะนะเราจ่ายดอกไปเนี่ยเสียค่าติดโดยจ่ายดอกให้เขาไปด้วยนี่ ไอ้นี่ถือว่าฮารัมถือว่าบาป แสดงว่าฮุกมมันอยู่สองช่วงเลยพี่น้อง ช่วงแรกนี่ไปกู้ยืมได้ไหมในระบบดอกนี้การกระทำการกู้ยืมนั้น กำหนึ่งถึงดอรูรอเมื่อดอรูรอเมื่อมีความจำเป็นอันนี้ฮารุสไปกู้ยืม พอกู้ยืมมาแล้วเป็นการฮารุสอนุญาตแล้วหลังจากนั้นตอนที่เรา พอลบหายคนนี้จะต้องจ่ายดอกด้วย นะร้อยละ8ร้อยละ7ร้อยละ10แล้วแต่เลยพี่น้อง ถึงไอ้การที่จ่ายดอกพ้นดอกลบไปเนี่ยให้แก่เจ้าหนี้นั้น ตรงนี้ นะอุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์มีการกีฬากันสองกลุ่ม มีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งพี่น้องเป็นทัศนะของเชคอิบนุซัยยาน บอกว่า โลกนี้นี่ฮารุสอนุญาตให้ติดเดมาจริงระบบเงินดอกนี่นะแต่เวลาตอนจ่ายดอกขึ้นนี่ เกว่าจะไม่ปล่อยจากบาปถือว่ายังฮารัม ยกเว้นว่าโลกนี้นั้นจะต้องจ่ายดอกขึ้นไปบนหนทางนาซาบนหนทางบนบาน บนบานผือพี่น้อง รู้และคนนี้นี่ก็คือร้อยละ5 บาทพี่น้อง ร้อยละ5 บาท 1,000แต่ได้พี่น้อง500เบิร์นหนึ่ง แต่ได้ละ5,000ไม่รู้ตกมาผมคิดไม่ตก <laughs> แต่ว่านั้นแหละพอเอามาเร็วนี่ลิลลาฮิอะลัยยาไม่ฟังว่าเกรานออัลลอฮ์เลวาญิบุญชานนี่นะนี่และชานเอาเบียร์ต้นมาเบิร์นหนึ่งชานนี่หายลบกับต้นนี่เผื่ออัลลอฮ์และ5,000ทำจริงรู้อยู่แล้ว5,000นั้นคือดอกนี่พี่น้อง แต่ว่าอิบนุซัยยาดว่าการที่จะจ่ายดอกโดยตรงพันนี้นี่ถือว่าฮารัมถือว่าไม่ปล่อย เสียดอกไปให้คือเป็นเบี้ยที่ฮารัมนั่นพี่น้องและกระจายให้ก็วันนี้ ไม่ปล่อยจากบาปนี้ยกเว้นว่าจะต้องนาซาบนบาน แสดงว่าอิบนุซัยยาดเกทำชงเฮโลเลกไว้ให้ว่าให้เดินเข้าในตู้นาซา หรือไม่ก็เข้าในตู้ตำลีก ตู้หมอบ5,000นี่ดอกนี่พี่น้องให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าดีด้วยหุ้นต่างซอดะกอหุ้นต่างเฮบอหุ้นต่างฮะดียอ รู้อยู่แล้วว่าคนนี้นี่ถ้าเอามาเบิ้ลหนึ่งพี่น้องถ้าว่าเท่านั้นเดือนนั้นมันเก็บดอก5,000นะเราก็ไปถึงกับไม่ฟังว่าเฮ้ยผมกู้ยืมต้นนี่เป็นหนี้คนสักเบิ้ลเลยนะ5,000นี้นะผมซอดะกอให้กับตัวนี่แหละเนี่ย ก็คือดอกนะพี่น้องนะไม่เยอะก็คือดอกนั่นแหละแต่มาใช้วิธีเลี้ยงพันนี้นี่คือคำแนะนำของท่านอิบนุซัยยาด เพราะถ้ามิฉะนั้นแล้วอิบนุซัยยาดว่าการที่เราเสียดอกให้กับเขาไปตรงนี้ถือว่ายังไม่ปล่อยจากโดโซยังไม่ปล่อยจากบาปยังฮารัมอยู่เลย อันนี้ที่พูดนี่พี่น้องคือในกรณีดอรูโรนั่น แต่ถ้าไม่ดอรูโรประการใดทำลักศาสนาและถึงที่เอาของอิบนุซัยยาดไปใช้พี่น้อง <laughs> อันนี้มันเปล่านั่น นี่มันไม่ทุกเทลาวแต่เดียว นะแต่นี่ถึงกันกับวิกฤตดอรูโรนะอันตรายเกิดขึ้นต่อชีวิตทรัพย์สินร่างกายอะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นเมื่อฮารุสไอกูยืมมาแล้วนี้ วิธีส่งดอกคืนให้ลบเขาโดยปล่อยจากบาปนี้อิบนุซัยยาดว่าหนึ่งตองนาซาบุญบานหรือไม่ก็ตำลีกนะไอ้5,000ดอกนี้นี่มอบให้เป็นมีเลขกรรมสิทธิ์ของชาวเดบนรุ่นทางเราซอดะกอบนรุ่นทางเราฮะดียะบนรุ่นทางเราเฮบอก็แล้วแต่ได้ทั้งปี นะ พอรู้ฟังไปน้องนะน่าจะฟังไม่ยาก แล้วกาทัศนะที่สองของเชคอิบนุฮายาตอันไฮตามี เชคอิบนุฮายาตว่าไม่ฝักเรื่องมากอยู่นะบ้านเราว่า ไม่ต้องไปเฮลโลไปในตู้นาซาไปในตู้ซอดะกอฮะดียะเฮบอไม่ต้อง อิบนุฮายาตว่ากระจายดอกไปเลย <laughs> เนาะ จ่ายดอกไปเลยเพราะว่าไม่ฮารัมแล้วแกบอกว่าเพราะอะไรเพราะลิดดอรูรอ นะเพราะเนื่องจากจำเป็นไอ้ฮารัมก็คือนัวเจ้านี้แล้วพี่น้องแต่ไอ้ลูกนี้นี่ไอ้เสียดอกไห้เขานี้ เชคอิบนุฮายาตบอกว่าไม่ฮารัมเลย นะเหตุผลที่ไม่ฮารัมก็คือชาเอลัดเดียวกันลิดดอรูรอ ตอนแรกที่ฮารุสไอ้กูยืมเบี้ยที่มีดอกก็เพราะว่าลิดดอรูรอเพราะฉะนั้นจ่ายดอกคืนลบให้กับเขาเจ้านี้นี่ก็ไม่ฮารัมเช่นเดียวกันเนื่องจากดอรูรอ นะพี่น้องคงจะเข้าใจวัตถุประสงค์เลยนะ แต่พี่น้องอย่าฟังทนนะเนี่ยบูฟังที่บ้านนี่ค่าทุนสักอีดพี่น้องคงรับเสียกลึงหนึ่ง <laughs> เตือนเสียกลึงหนึ่ง พอเปิดปั๊บหันแล้วนั้นเบอร์นั้นครูบอกเลยว่าเอาดาโยเบียดอกกันต้องเฮลโลไปเป็นนาซามังไรมังเนาะ นะฟังให้สุดอัวสุดท้ายนะก็คือทั้งหมดนี้ที่เล่งมา ในกรณีดอรูรอ นะจำเป็นนะชะโรกะอนุโลม นะเหมือนดังในหนังสืออีอานะตุตตอลีบีนพี่น้องเล่มที่3นาที20ถึง21โนบอกว่า กอลาชัยกุนาอิบนุซัยยาน ครูของเราท่านเชคอิบนุซัยยาดบอกว่า ลายันดาฟิอูอิสมุอิยตออิริบอ อิตออิริบาอินดัล อิกติรอดี แกบอกว่า tidak terangkat oleh dosa memberi riba itu บาปการจ่ายดอกขึ้นดอกให้ดอกนะพี่น้อง tidak terangkat ไม่ลุดไม่ปล่อยไม่ทุกยก นะอินดัลอิกติรอดีอินดาลิกติรอดีตอนที่เราไปติดเดบิรหูตังเนี่ย นะ ก็ถือว่าไม่ปล่อยแกว่า ถึงไปติดเดลาวลิดดอรูรอเนื่องจากความจำเป็นตรงนี้บิไฮซุอินนะฮู บิไฮซุอันนะฮูอิลลัมยุติริบาลายะซุลุละฮุลกอรดุ ถ้าหากว่าเขาไม่จ่ายดอกนี่แน่นอนเจ้าเดก็ไม่เป็นเดไม่ยืมเบี้ย เนี่ย ถึงอิบนุซัยยาดว่าการที่จ่ายดอกขึ้นไปจะไม่ปล่อยนะบาปนั้น อิซลาฮูตอรีกุนอิลาอิยตออิซาอิดีบิตอรีกินนัซรีอวิตตัมลีกีเนี่ย เนื่องจากว่าโลกนี้พี่น้องมีหนทางที่จะจ่ายดอกของส่วนเกินให้กับเจ้านี้นั้น บนหนทางนาซาก็ได้นะบนหนทางตัมลีก็คือ มอบให้เป็นกรรมสิทธิ์ครอบครองบนหนทางซอดกอฮะดียอเฮโบก็ได้ นะ ไปยาวพี่น้องนะเลยกับผมมาเลือกอ่านตอนของ นะอิบนุฮายาตว่ากอลาชัยกุนะอิบนุฮายาตบอกว่ายันดาฟิอุลอิสมุลิดดอรูรอเนี่ยอิบนุฮายาตว่า terangkat oleh dosa บาปนี่ปล่อยเลยพี่น้องนะเพราะอะไรเพราะดอรูรอมีความจำเป็น ตรงนี้เราพอที่จะเข้าใจแล้วเนาะ นะ คือแน่นอนและพี่น้องก็มีความจำเป็นกันมากมาย แต่ว่าพร้อมกันนั่นพี่น้องนะเราก็ต้องจำเป็นเรียนรู้นะถึงบาปการบริหูตังถึงการติดเด นะเพราะฉะนั้นเพิ่มเติมให้สักอีกว่า การให้เพื่อนเป็นหนี้นี่พี่น้อง การให้เพื่อนยืมเบี้ยบ้านเราว่าเลี้ยงภาษาบ้านเราเนาะที่เข้าใจง่ายๆแต่จริงหลักการยืมนี่ปินย่ำมันนี่ถ้าเอาตามหลักการคือไม่โซเลยพี่น้อง นะยืมของที่เอาผ้าไปจ่ายโดยฮีลังอินนั้นมันไม่โซนะหุกมการยืม นะ ในละยืมซ่านก่อนที่สักโล พาไปหุ้งกินหมดอันนี้ไม่โซพี่น้อง ยืมสโบที่พาไปท่ามันก็ฮีลังอินไม่โซเนี่ยแต่ภาษาบ้านเราเนาะก็คือเขาว่ายืมเบี้ยแล้วเนาะจริงๆก็คือเป็นหนี้ เพราะฉะนั้นการให้เพื่อนติดเดนี่พี่น้องนะหุกมเดิมก็คือสุนัต นะสุนัตให้เพื่อนสุนัตให้เรานี้ ช่วยเหลือพี่น้อง นะด้วยการ ให้เพื่อน ยืมเบี้ย นะ เอ็มตำอยากสุนัตก่อนนี้พี่น้องนะ <laughs> มาก็มาเลยบอกจะตัวเลียวแต่อย่ามายืมเบี้ยเลยกัน <laughs> เนี่ย นะเนี่ยสังคมมันทำให้เสื่อมเสียแล้วพี่น้องนะสังคมมันทำให้เสื่อมเสียแล้ว แต่จริงๆนี่เหตุผลพี่น้องที่ว่าสุนัตให้เพื่อนยืมเบี้ยนี้ เนาะลิอันนาฟีฮิอิอานะตันอะลากัชฟีกุรบะติน เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องให้ ลอยจากความทุกข์ยากความลำบาก ช่วยเหลือ ตกลงฟะฮุวามินัสสุนานิลอากีดะติ การให้เพื่อนติดเดเป็นสุนัตมุอักกะดะห์พี่น้อง นะชาบที่วาญิบไปอีกหนึ่งนะเป็นสุนัตมุอักกะดะห์อย่างเร่ง เพราะมีฮะดีษมากมายที่มัชฮูรเช่นเหมือนฮะดีษอิหม่ามมุสลิมรายงานว่ามันนัฟฟะซะอะลาอาคีฮิกุรบะตัมมิงกุรบิดดุนยา นบีว่าเคยเท ทำให้พี่น้องของเขาเนี่ยหลุดพ้นปลดลอยจากความหายนะความทุกข์ความลำบากจากบรรดาความลำบากของโลกดุนยา นะช่วย ในสิ้นเพื่อนให้เพื่อนติดเดนี่พี่น้อง นัฟฟะซัลลอฮุอันฮูกุรบะตัมมิงกุรบีเยามินกิยามาเนี่ยไปวันกิยามะห์วันอาคิเราะห์พี่น้องความทุกข์ยากลำบากของเราในวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะยกให้ปลดปล่อยให้ นะ แต่ดูเนาะมันจังยากพี่น้องมาวัดกันอีตอนโนวันกิยามะห์เนาะอัลลอฮฺตะอาลาช่วยฉันแต่ดุนยานี่มันเอาไปแล้วของฉันนี่ไม่รู้ได้รับตัวใด <laughs> เนี่ยมันจังกันแล้วนี่พี่น้องมันก็คิดยากลำบากซะอีกเนาะแต่ถ้าว่าให้พับมันตรงตามเวลาตรงตามกำหนดมีอามานะห์เนาะมาเอาเลยนะเราพร้อมที่จะให้ เพราะนบีบอกว่า นัฟฟัซัลลอฮุอันฮูกุรบะตัมมิงกุรบียอมินกิยามะ ตะวันกิยามะอะไรที่มันยากมันลำบากมันหายนะพบกับเราพี่น้องอัลลอฮ์ช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือปลดเปลื้องออก นี่ พี่น้องช่างเล่วัดเล่เลยเนาะ <laughs> ว่าให้ยืมได้หรือไม่ แต่ก็มันเป็นโจทย์ที่ว่าอยากพอสมควรในทางด้านปฏิบัตินะ ตราบใดที่ ผู้ที่มายืมเราพี่น้องไม่มุตตรอน ถ้าผู้ที่มายืมเบี้ยเรามาติดดีนี่เป็นคนเดือดร้อนถึงขั้นกับชีวิต ถ้าเราไม่ให้ยืมชีวิตของคนนี้ตายแน่พี่น้อง พี่น้องฟังตรงนี้ให้ดีเนาะ ถ้าเราไม่ให้ยืมมันไปไหนไม่รอดแล้วนี่ นะถ้าเราไม่ให้ยืมไม่ให้มันติดดีนี่ชีวิตของมันต้องตายแน่ๆว่านั่นเลยเนาะต้องได้รับมุดอรัตต้องตายแน่ๆแต่บ้านเราว่าเนียนเจ๊กๆเลยนะ <laughs> ก็ว่า เพราะฉะนั้นไม่สุนัตเลวพี่น้องบนเรานี้แต่ฮูกุมยกระดับมาถึงขั้นวาญิบ นะ วาญิบเราจะต้องให้คนนี้ติดเดเพื่ออะไรเพื่อฮิบซอล ลิรูฮิฮิปกป้องรักษาวิญญาณชีวิตของคนคนนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่อิสลามให้ความสำคัญมากที่สุด ในการปกป้องและรักษาชีวิต พี่น้องสังเกตเลยนะ มายังตามใจวาญิบสำคัญปือขนาดมายังเลี้ยวพี่น้องแต่เมื่อมีเรื่องข้อคาดบาตายที่วาญิบอารีดีขึ้นมามายังชะโรสั่งให้เบรกอะไรเอาไว้หลังก่อน เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี้เช่นเดียวกันคนคนนี้พี่น้องถ้าเราไม่ให้เขาติดเดไม่ให้เขายืมเบี้ยชีวิตของเขาได้รับความหายนะเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สุนัตเลยพี่น้องผู้กมจะถูกยกระดับขึ้นมาว่าวาญิบเราจะต้องให้เขาติดเด ถ้าเราไม่ให้เขาติดเดเท่ากับไม่ปกป้องชีวิตของคนคนนั้นถือว่าฮาราม นะ เอ๊ะตรงนี้มันยากแล้วพี่น้องนะมันยากในเชิงปฏิบัติถ้าได้มันมาเอาละอีเซนหนึ่ง ก็ยางหน่วยให้โปรจากว่าหยิบเราพี่น้องนะการ เรายั่งครับพ่อมีบาง ที่ทำผือที่พี่น้องเซนหนึ่งเราคนเดียวนี่ยั่งไก่ยั่งจริงเลยนะแต่กวาดไอ้มันมดนี่เราก็ไอ้มันมดตัวนี่ ที่ทำผือพี่น้องให้โปรจากว่าหยิบนี่ เดี๋ยวต้นหนังเดี๋ยวท่านไปตามวายี่มาก่อน เพราะฉะนั้นชากฟัดดูอินคนเดียวตามวายี่นูมาตามบางยี่นี่มาได้เซ่คนพี่น้องได้ห้าคนคนละสองเบิร์นที่นั่นพอดี <laughs> เพราะนั้นถ้าเซ่ห้าคนนี้ไม่ช่วยรักษาชีวิตของ ใคร ของคนคนนี้พี่น้องอาคีฮีมุสลิมคนนี้เท่ากับอาคนนี้รับผิดชอบฮารามทั้งหมด เก่งเหมือนกันนะเรารับผิดชอบคนเดียววาญิบฟัดดูอินอยู่นะเรียกเพื่อนมารวมรับโรโดยกลายเป็นห้าคนคนละสองเบิร์นพี่น้อง <laughs> กลบเส้นหนึ่ง มันไม่ถึงกันกับชีวิต มันไม่ถึงกันกับมุตตรอน ฟามานิตุรรอกัยรอบากิวที่ว่านั้นในกุรอานว่านั้นคือคนที่ว่าเดือดร้อนคือถ้าไม่กิน หมูนี้เลยก็ต้องตายเลย เอาถึงกันกับชีวิตเลย นะตุละอิตติรอดมุตตรอน นะแต่ติดร่างดอกไม่พลือคน นะไม่ตายก่อนพี่น้องนะกินดีโน่นดีอยู่ในโน่น นะนี่ก็คือไม่วาญิบคน อยู่ในระดับสุนัต นะวาญิบ นะตรงนี้พอเข้าใจพี่น้องนะ ซึ่งอยู่ในอีอานะเหมือนกันเล่มที่3หน้าที่49บอกว่า ว่ามะฮัลลุนัดบิฮิ อันหนึ่งกรณีสุนัตที่ว่าให้เพื่อนยืมเบี้ยติดหนี้นั้น อิลลัมยากูนิลมุกตาริดูตราบใดมุกตาริดโลกนี้นั้นมุตตรอน เนี่ยเป็นคนที่หายัดเดือดร้อนถึงชีวิตว่าอิลลาหากมิเป็นเช่นนั้นไม่ให้ฟังว่าโลกนี้นี่คนที่มายืมเบี้ยเรานี้ถึงการเดือดร้อนถึงชีวิตว่าจาบานาชโยวาญิบอิโยแน่นอนการให้ยืมเบี้ยนี้ไอ้ติดเดนี้ถือว่าวาญิบ นี่ เอาน่าอีกหนึ่งเลยพี่น้อง แล้วโลกนี้ลาเรามาเลกรบระบบของอิสลาม ที่ว่างเอาไว้ โลกนี้นี่คนที่จะไปยืมเบี้ยเพื่อนเนี่ยพี่น้อง คนที่จะไปยืมเบี้ยเพื่อนนี่ คนที่จะไปยืมเบี้ยเพื่อนนี่ไม่ใช่ซกเซ็กซกเซ็กเลยก็ปฏิเดไปยืมเนาะ คนที่จะไปยืมเบี้ยเพื่อนเนี่ย คนนั้นต้องมีความหวังว่าจะจ่ายเนลบให้กับเขาได้ โดย มิงจิฮาตินซอฮิเราะห์ คือมีซาบาเบนซอฮิเรนกอรีบิลฮุซุน เขาเรียกว่ามีอาชีพมีงานทำมีรายได้มีความหวังเทวาทากบกำหนดแล้ว นะ สามารถจะเอาเบี้ยส่วนนี้ไปเสียค่าติดให้ก็ได้ นะอิสลามวางไว้สวยพี่น้อง ไม่ใช่ยืมสเปะสปะยืมไปโกนเลยถึงในต้นรายได้อะไรมั่งน่ะส่วนยางก็ไม่ทำอาชีพอะไรล่ะที่มีความหวังว่าจะเสียเดเขาได้ภายในระยะ3 เดือนก็ไม่ ถ้าไม่มีความหวังเช่นนี้กรณีการไปยืมอิกติรอดนี่ถือว่าฮารอมุนถือว่าฮารัมนั่นพี่น้อง นะอิสลามห้ามเห็นไหม อิสลามห้าม นี่เราส่วนมากพี่น้องนะไม่รู้ว่ามีความหวังจะเสียไหมเนาะให้ยืมก่อน นะยืมกองคนนั้นไปให้คนนี่ให้ยืมกองคนนู้นไปให้คนนั้น <laughs> เอาจนกระทั่งว่ามัวเม็ดอะไรพี่น้องเพราะเราไม่ได้ยึดถือตามหลักการของ นะชาโร นะ วะยะฮรุมุลิกติรอดุอะลากอยริมุตตรริน ฮารัมการไปติดเดนี่บนบุคคลที่ไม่เดือดร้อนต่อชีวิตเลยนะ ไอ้คนที่เดือดร้อนถึงชีวิตไม่คำนึงเลยว่ายังเบี้ยลบได้เสียไม่เกี่ยวยืมไปก่อนเพื่อรักษาชีวิตอันนี้ยกเว้นนะ แต่คนปกติธรรมดาพี่น้องฮารัม ถ้าไปยืมเบี้ยนี่ซึ่งคนคนนี้ลำยารจุลวาฟาอา ซึ่งเขาไม่มีความหวังจะวาฟา จ่ายลบให้เจ้าดี มิงจิฮาตินซอฮิรอ ไม่มีความหวังว่าจะจ่ายลบนี่ก็คือมิงซาบาบินซอฮิเรนกอรีบิลฮุซุน เนื่องจากมีซาบับมีสาเหตุมีอาชีพมีงานทำที่ว่าหวังว่าการที่จะได้รับเบี้ยไปเสียนี้คือได้รับง่ายๆแล้วคือมีความหวังเช่นกะกุลละติอารดิฮีวะอากอริ เช่นมีผลผลิตรายได้จากพื้นแผ่นดินของเขาหรือจากบ้านเจ้าอสังหาริมทรัพย์ของเขาอะไรปะเนี่ย มีรายได้ที่แน่นอนที่มีความหวังว่า คืนล้มให้กับเจ้าดีได้ตามวันนัดหมาย นะ ฟาอินรอยันวาฟาอามินหาถ้าเขามีความหวังว่าจะจ่ายคืนลบได้ปะนี้ลัมยะฮรุมนาชยอติดอฮารัมอีโยนี่ไม่ฮารัมล่ะ เนี่ย ถึงที่นั่น อย่าว่าอะไรพี่น้องนะไปยืมเบี้ยก่อนนี่เนาะผู้กลมยังเหลว <laughs> อีเราว่าใครยืมก็ไปบอกเจ้าเบี้ยตรงนี้ยืมไอ้ยืมนั้นยืมได้พี่น้องฮารัมหรือไม่การกระทำของเราเล่เลยนัดก็แต่ใด1 เดือนยืมมาแต่ใด5 เบิร์น5 เดือนหน้านี่ฉันจ่ายลบ5 เบิร์นนี่1 เดือนพี่น้องมีความหวังเลยไหม แต่อย่างโล30นี่พี่น้อง <laughs> สาวานี่นะฮะถ้าไม่มีความหวังไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ไม่มีความหวังไม่มี เบี้ยที่จะไปเสียคืนก็เมื่อครบ1 เดือนเนี่ยถือว่าฮารัมไปติดดี นี่แหละอิสลามสวยพี่น้อง นะแล้วมันไม่ได้เป็นภาระให้กับประชาชนไม่ได้เป็นภาระให้กับอุมัต ถ้าเมื่อเราเลือกยึดถือตามฮุกกลมปฏิบัติ เนาะในยานะเล่มที่3นาที49นะเพราะฉะนั้นพี่น้องไปอ่านนะเพิ่มเติมเล่ได้ตรงนั้นรายละเอียดเนาะวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัม
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องเมตตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 092-865-2520 คุณวาสนาบุรุษราช